ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงโขลงช้างป่า ร้องอยู่ หัวเขาด้านโน้นนะครับห่างออกไปประมาณสัก กิโลกว่าๆคาดว่าจะ มาทางนี้ถ้าไม่มาทางนี้ก็ จะออกที่อุทยานโป่งภูร้อนซึ่งอีกไม่ไกลนะก็จะถึงโป่งภูร้อนนะครับ ไม่ร้องแล้ว เนี่ยร้องรวมโขงอะเนี่ย มันไม่ร้องตอนนี้
เจ้า แปดศอกกว่านี้ครบยังไงครั้งแรก
ผมนอนอยู่กระต๊อบ นอนอยู่บ้านที่ ตอนแรกไม่เป็นบ้านเป็นกระต๊อบเลี้ยงวัวพอก็รู้ๆเนี่ย
แยกนู้นป่ะตรงที่เราแยก
เออตรงสามแยกนั่นแหละ
สามแยกหลังหมู่บ้านนะนะ
เนี่ยที่สามแยกเข้ามาเนี่ย
อ๋อสามแยกตรงเนี้ยเออเออ
ผมก็นอนอยู่ แต่รถมันมาทำคอกงัวไว้ตกตกเลยบ้านไอ้ดำมานิดนึง
อืม
มันก็ มาเอาเกลือไว้ ให้งัวกินไม่หมดทีนี้
เหมาะ
ไอ้เกลือช้างก็มาหลวมเกลือ
เหมาะเหมาะเลย
ผมก็เอ๊ะมันคลั่งมันเสียงอะไรวะไม่ใช่เสียงงัวนี่หว่าก็สปอตไลท์ลุกขึ้นมาก็สปอตไลท์ส่อง ตอนนั้นผมก็มีไอ้บิ๊กเอ็มคันสีขาวอยู่อะ
เออ
เอาสปอตไลท์ที่รถมาส่องโอ้โห
ร้องโอ้โหเลย
โอ้โหทุกโหมันสูงจริงๆหลวงพ่อ ว้า
ถ้าถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยสักกี่เมตรความสูงเอาเป็นเมตรเนี่ย
ก็ไปวัดแล้วก็ตก แปดศอกก็สี่เมตรอ่ะ
แปดสองสี่เมตร
มันวิ่งลอดไอ้กิ่ง ไม้ เป้า
อ่า
เห็นเนี่ยมันวิ่ง หลังถูกวิ่งงี้เลย
อ่า
โอ้โห ตอนเช้าก่อน เย็นนั้นก็คืนนั้นก็ไม่กล้าลงมาดูหรอก
ใครจะลงมา
ก็อยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
สปอตไลท์ส่องกาดมันก็ขาบอกเออมันคืออย่างนั้นเดี๋ยวมึง กูจะลงไปทุบหัวมึงแล้ว
เออ
มันก็ ออกไป เดินเดินไปหน่อยก็ร้องแป๊ะแป๊ะแป๊ะมึงแป๊ะ มึงแป๊ะกูก็นอนแล้ววะ
มึงแป๊ดเลย
มึงไปแล้วนี่
วัดรอยตีนด้วยป่ะ
วัดนี้ก็นั่งอย่างนี้เลยตอนเช้าอ่ะเต็มเลยนี่
เออ อ๋อแต่ไม่ได้วัดศอกวัด
ไม่ได้วัดซอก็นั่งขัดธรรมาสเอา
เมตรนะ เออ
ขัดธรรมาสเต็ม ก็เลยมา นึกโอ้เป็นไอ้ตัวนั้นที่ เมื่อก่อนพวกพิตีอยู่
อืมอืม
พิตีเขาเล่าว่าตอนวันพระสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำจะมีเด็กนั่งหัว
อืม
ก็ตก ไปอยู่ได้ ประมาณเกือบสองอาทิตย์ แรมสิบสี่ค่ำมา ก็ พอสลัวสลัว ก็สังเกตมองโอ้มันจริงๆเฮ้ย ตัวเสื้อก็ไม่ใส่หรอก
อืม
โอ้ใช่จริง
ไม่มีเสื้อ
ๆเด็กนั้นไม่มีไม่ได้ใส่เสื้อ
กางเกงมีไหม
มี
มีกางเกงด้วย
มีนุ่งเกง เสื้อไม่ใส่ บอกเออ ที่ ก็แถวพวกผมเรียก ทางว่าสร้างเนาะเออขี่สร้าง เสื้อมาใส่หินบอกกัดบ่
อืม
มันก็บ่เฉย ไปเด้อขี่ไปไกลๆอย่ามามาแถวนี้เว้ยยาน
อืม
เดี๋ยวช้างก็ไปไป หาย เมื่อคืน พูดถึง ตอนนั้นก็พอหาย อยู่ได้อีก อาทิตย์กว่าๆพี่แอดมานอนด้วย
เออ
ช้างก็ร้องว้าวว้าวบอกเออมึงจะมาขโมยของเขากินแล้วมึง ห้องกันแบบนี้ตีห้องแบบนี้มึงจะไม่ได้กินของเขาได้ มาลักกินขโมยกินอ่ะ สัก ไม่ถึง ห้านาทีแสงสปอตไลท์ตามช้างเลย ไม่รู้ แต่ไม่ใช่คนแน่เพราะ ทางไม่มีอ่ะ
อืม
ตามเขามาช้างก็ร้องขึ้นเขาหาย
มีสปอตไลท์ด้วย
มีแสงสปอตไลท์ตาม หายเลยทีนี้ อยู่อาทิตย์สองอาทิตย์ถึงโผล่มาอีก
อืม
ช้างของเนี่ยมีเจ้าของ
ตอนผัว ผู้ช่วยสาวตายเนี่ยพี่บุญอยู่ในเหตุการณ์ไหม
ไม่ได้อยู่
เออ
แต่นี่ยัง
รู้
เพิ่งจะเป็นผู้ช่วยแล้วล่ะ
แต่แต่พอ พอจะรู้เรื่องนะ
พอรู้ก็
เราลองลองเล่าเหตุการณ์ในช่วงนั้นหน่อย
ก็เข้าไปไอ้นั่นไง ผู้ช่วยคำอ่ะ
เออ
แกก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เออ
แกมาเจอรอยกระทิง
เออเขาเนี่ยนะลูกเขาด่างเนี่ยนะ
นี่แหละไอ้ช่องห้วยที่เรียกห้วยน้ำตกนี่แหละ
เออ
ก็เข้าไปพาพวกไปกันสิบกว่าคน ไป พอไปถึงเข้าป่าไปบอกโอ้ยบ่ได้มายิงกระทิงมายิงสร้างน้อยเขาว่า
เออ
เจ้าเนื้อไปขายอุตรดิตถ์
เออ
ไปก็ไป พอเจอจริงแกก็ยิงจริง
ยิงช้างกันนะ
เออ ยิงช้างทีนี้พวกกลัวนี่พวกไม่เคยอ่ะ
อืม
วิ่งขึ้นเขากันหมดดิ
เออ
แกพตามยิงในห้วย นี่หลบไม่ทันดิ
อืม
พอช้างพี่เลี้ยงมันชาร์จมาชาร์จมาแกก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นต้นแดงแค่นี้
เออ
ขึ้นไปไม่พ้นดิ
มันคว้าขาได้
คว้าขาดึงลงมาซะ
อืม
เรียบร้อย
ซ่อนไหมมันเอาซ่อนไหม
มันก็ไม่ซ่อนนะพอมันก็คนเยอะนี่
อ๋อ
พอเห็นตีเขามึงเฮ้ยกูเฮ้ยมึง มึงยิงปืนตึงตังตึงตังครับมันก็หนี
อืม
นี่ สองสามคนมันวิ่งไปบอกพวกที่บ้าน มาเอาศพกัน
อืม หุบเนี่ยเลยเนี่ย
หุบนี่เลยเนี่ย
เออนินย้อนกลับไปดูหุบเนี่ยเนี่ยเนี่ยหุบมองเห็นเนี่ยตรงหน้าผาเนี่ย
หุบป่าไอ้เมาเนี่ย เข้าเนี่ย ใช่ เดี๋ยวมีทางเข้าไป
เออ เนี่ยจุดเกิดเหตุ
มีลำห้วยเข้าไป เขาเรียกห้วยน้ำตก
ครั้งหนึ่ง
พอหน้าฝนเนี่ยจะเป็นน้ำตก น้ำไหลน้ำป่ามานั่นก็เป็นน้ำตก พอ ธันวา
แล้วตกตกลงที่ยิงช้างมันล้มไหม
ธันวาก็หา ช้างไม่ล้มคนที่ล้ม
อ้าว
โถลูกซองไปทำอะไรมันหลวงพ่อ ช้างตัวลุ่มหลาลูกซองไปยิงกัน
อีกศพหนึ่งตรงเนี้ยศพเนี้ยแบกถ่านไว้เนี่ย
อ๋อนั่นนู่นห้วยแห้ง
เออ
อันนั้นก็ อันนั้นไม่ได้อะไรไอ้ ตะกะเลียงมันไปเผาถ่าน ก็ทีนี้ทางเดินประจำทางฉะนั้นแกก็เดินตามทางช้างนั่นแหละ
เออ
ก็งง คุงปุยส่องลูกต่อ
เออเออ
ก็มา นุกนี้ดิ ไอ้ช้างก็มาแกะไอ้นี่ก็มาจ้าเอชัก
ดีดเอา
งวงฟาดก็โอ้โห
งวงเวียง
หงายท้องเลย
นี่ก็ลดนู่นมันลอยไป
ขาที่เลย
ขาที่
อืม
มันฟาดลอยไปมันก็ไปเหยียบซ้ำจบ
อืม
ตรงนั้น หากันเป็น ก็เออลอยมันไปไหนโอ้โหไปอืดอยู่นู่น
อืม
แล้วป่ายาเสียมอบมันจะไปหาเจอที่ไหนเราไอ้
มันโยน
เราตะล่า
โอ้มัน มันเอาเหวี่ยงเหวี่ยงงวงไปมันก็
เออมันเวี่ยงนี้โอ้โหคนนะหลวงพ่อมันจะมีน้ำหนักอะไรไม้
โซนนี้
พ่ออย่างนี้มันยัง
โซนนี้เท่าที่รู้ก็มีตรงนี้ศพหนึ่งตรงนู้นศพหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอีกศพหนึ่งที่ข้ามไปทาง ขั้นบันไดอะ
ขั้นบันไดเนี่ย
เออที่ออกไปแสงสามนะ ที่จะลงไป ผู้ ผู้ปูอะช้างโขงนี้เมื่อก่อนมาเดินเส้นนี้ใช่ไหม
โอ้ ตอนนั้นผมตอนนั้นผมไม่รู้
อืมอันนั้นผู้หญิงศพ ก็มันมีแค่นี้แหละไม่เคยมีใครตายเพิ่ม
เออไม่มี
นอกจากห้วยประคอก ห้วยประคอกนั้นส่วนใหญ่จะเจ็บ ไม่ค่อยตาย
ใช่ ก็อยู่อย่างเงี้ยบ้านเตี้ยๆไอ้กระต๊อบไผ่อะ ช้างมาจะมาล้วงกินเกลืออย่างเหมือนของไอ้ซักนี่ดิ
เออเออ
ลุกมาแฮกแฮกกับป่อง ไปไหนละคนน่ะ
อืม
ถึงบอกว่า ทำกินตรงเนี้ยต้องทำกระต๊อบให้สูงไว้ อย่างน้อยก็ สองเมตรสามเมตรอ่ะ พื้นสักสามเมตรก็หกศอก ช้างมันมามันก็เอื้อมไปเราก็ยังหลบทางนู้นทางนี้ได้
แต่ผมว่าช้างโขงเนี่ยเข้ามาโซนเนี่ยมันชาวบ้านไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่
ไม่เดือดร้อน
ไม่ค่อยมาทำร้ายเขา
อยู่กับพวกผมมานี่สามสิบปีคิดดู
เออ
ไม่เห็นเดือดร้อนอะไร พอจะเอาจริงๆ พอสะทำห้าง ใหญ่เลย รับให้นักท่องเที่ยวมาดู เสี่ยงมาเงี้ย โอ้พอแขกขึ้นมันไปแล้วทางไหนไม่รู้ มันแค้นจริงๆ ผมทำ กี่ห้าง สิบกว่าหลัง
อืม
ไม่เคย ได้เห็นช้าง
ได้ถ่ายรูปไหม
ก็มันไม่เข้ามาให้เห็นเลยหลวงพ่อ ไอ้แขกที่มาก็โอ้ยทาแป้งทาครีม
เออ
เครื่องสำอางหอมฟุ้งโอ้กลิ่นมันออกไปจะไปมาที่ไหน
อืม
กระทั่งไอ้ไอ้เนี้ยแป้งเทล่า
อืมอืม
กระป๋องแป้งเทล่าเก่าๆทางมันเดินออกตรงเนี้ย เอาไปแขวนไว้ดิทางเส้นนั้นสาบเถอะจะเดินไม่ไม่เดินเลย
ปิดเลย
อืม
แป้งเทล่า เนี่ยของผมนั่นก็ต้องเอาละ
เอาแป้งมา
พวกนี้ปลืนนี้ต้องแขวนละ
แขวน
แม้เมื่อคืน ก็นอนคุยก็นั่ง ไม่ได้จุดตะเกียง
อืม
ก็คุยพอคุยกันไอ้วิวแดงนี่แหละคุยกับไอ้
อืม
พวกอยู่ มันย่องมา มันจะมาเล่นน้ำที่สระผม
เออ
พอดีได้ยินเสียงคุยวิวหลบ บอกเออมันแค้นจริงๆมาไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ ลอย แค่นี้ สุดยอด
ถ้าร้อยห้าสิบเซนเนี่ยก็ มีสองสามตัวแค่นั้นเนี่ย
เจ้าด่าง
มีไอ้ด่างมีกะใหญ่มีสองรู ถ้าถ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พวกผมตัวนี้พวกผมเรียกกันไอ้ดื้อ
เลย
เนี่ยป่าเนี้ยหาไม่เจอนี่
อืมเจอที่ไหนแล้ว
เจ้าดื้อ
ครับ
อืม
พอเราไล่ไปตัวตัวจริงๆหนอนมัด ไอเราคิดว่าหัวปวก
อ๋อ อืม
มันนอนไม่ เลย
อ๋อมีการนอนแอบอีก
โอ้โห ไปอย่างเงี้ยต้นขำป้อมนี่ไม่เจอ แม่งสุดยอดทางเลย ว่าผมคนเดียวก็ทำดูพวกแถวเนี้ยผมพาไล่กัน ไล่หนังกระติกยิง ประทัดลูกบอลจุดยิงตามไปดูตามตาม โอ้โหมันไวกว่าเราตามไม่ทันดิก็เดินหากันลอยไปนี่ไปไหนวะ ไอ้ ลอยมานี่นะก็หามันเดินวน ที่มันจะนอนอ่ะมันเดินสับวน
สับขาเลยสับขาหลอก
เออให้เราหา ไม่เจอ หาเดินหาไปหามา เฮ้มันอยู่ทางไหนไกล อย่างนี้ก็ต้นขับป้อมแบบลุกแล้วไปแล้ววิ่ง โอ้ย หัวเราะกัน
มันเป็นเรื่อง
บอกเป็นเป็นเรื่องสนุกอ่ะ
เรื่องสนุกกันใหญ่โตมโหฬารนี้
อืม
พวกผมถึงไม่เครียดช้างมาก็มา
อืม
แล้วอย่าไปสนใจมันถือว่า
เราทำกินด้วยกัน
เออเราอยู่ด้วยกัน
เขากินบ้างเรากินบ้าง
นี่เป็นบางคนไม่เข้ากล้าเข้าไปเอาหรอกหัวอยู่ไหนนู่น
อืม
เลย ผมไม่สนใจไป กลัว
เมื่อกี้ผมก็เดินข้ามห้วยลงไปนู่นไปจนถึงตัวมันนะ
เราไอ้ เราไอ้ตัวรอยใหญ่ๆนี่เคยเห็นกี่ครั้งมา
ไอ้แปดซอกที่ผมเห็นอยู่ที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยเห็นอยู่สามสี่ครั้ง
อืม อืม
ตอนสมัยที่ว่าปตทให้อยู่ยามตอนนั้นเห็นสองครั้ง
อืม
แล้วก็มาอยู่คอกวัวนี้สองครั้ง
อืม
แล้วที่ว่าอะไร พัทธิโพอะไรนั่น
โอ้ยไอ้ตัวนี้ประจำนี่แหละก็เท่ากับไอ้
อืม
ที่ผมว่าไอ้ดื้อไอ้นี่แหละ
อืม
รุ่นรุ่นนี้
ครับ
รุ่นหูรู
ใหญ่กว่า
จะจะใหญ่กว่าสักนิด
พระไอโฟ
ไอ้ดื้อไอ้ดื้อที่ผมเรียกนี่ก็โหสูงไม่ย่อย
อืม
หน้าเชิดกันละ
เจ็ดศอกได้ไหม
น่าจะได้
หางสมบูรณ์ไหม
ตอนเขาจับพายทอภูมิเลยพี่อยู่กับเขาไหม
จับอะไรนะ
พายทอภูมิ
ไม่ได้ไปกับเขาพายทองภูมิเขาจับนู่น
จับห้อยประคอก
ใช่
แล้วแล้วที่ตอนลุงตีเขาไปขุดหลุมดัก
เฮ้ยนั่นอยู่ในเหตุการณ์เลย
เลย
มาช่วยกันไล่
ไปขุดตรงไหน
ก็ได้สวนแกนะ
อ๋อ
สวนยางนั่นนะเออ
ตรงเนี้ยนะ สามแยกเนี่ยนะ
เออสวนยางนั่นนะ
เออ
ก็ ห้าหกวัน พอมันอยู่ในหลุมมันดิ้นใช่ไหม
อืม
ยายา หยุดนิ่งเลย พอมันดิ้นนี่เราบอกยายานี่นิ่ง มันรู้เรื่องแล้วอ่ะ
เออ
สอนรู้แล้วอ่ะปตทมาให้แสนหนึ่งเอาคืนปล่อย
อ๋อเอาปล่อยกลับเข้าไป
ปล่อยกับกป่า
อืม
พี่ตีก็กล้าจะเอา จับมาเลี้ยงแล้ว
อ๋อ มีที่จับแล้วตายไหม
เออผมไม่ ที่มาอยู่ที่เนี่ยไม่มีใครจับเลยนะ
เออมีลุงตีจับทีเดียวนะ
เออมีตกหลุมพี่ตีคนเดียวละ
ทำไงมันถึงได้ตก
ก็ขุดหลุมใหญ่ แล้วก็เอาใบไม้ปิด เอาฟากวางเอาไม้ไผ่สับสับระหว่างปูไว้ เอา ใบเอาทีนี้ก็เอาหญ้าปิดไว้ นี่เขาไม่รู้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนั้นลงลุบ <laughs> ตกสามสี่ตัวไอ้ตัวนั้นเล็กกว่าเพื่อนขึ้นไม่ได้
อืมอ๋อมันมีตัวขึ้นได้
ขึ้นได้ก็มี
มันไม่ช่วยกันเลย
มันก็ลูกน้องพี่ตีมาไล่ดิ
อ๋อ
ตกไป ไอ้พวกขึ้นก็ขึ้นพอช้างตกก็เฮ้ยครับโอ้โหพม่ามอนพม่ามั่งกะเหรี่ยงมั่งมอนมั่งวิ่งว่าเฮ้ย
ไล่กันให้สนุกสนาน
ไล่กัน
โอ้นั่นก็สามสิบกว่าปีได้เนาะ
แล้วตัวใหญ่นี่
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปี
เออ
ตัวใหญ่นี่ไอ ตอนไอ ที่ท่อแก๊สนั่นปีไหน
ท่อแก๊สอยู่ประมาณสี่
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ไม่ถึงสี่สิบ สามสามแปดสามเก้า ท่อแก๊สมานะพอนะ
อืม
พอสี่ศูนย์นี่ปตท ให้ผม ทำไฟป่าแล้วนี่ดูแลไฟป่า ผมดูแลไฟป่าอยู่ห้าปี
ดูตรงไหน
ก็เนี่ยแนวนี้นะ
แนวท่อแก๊สอะตามทางที่ฝั่งท่อ
มันอยู่ฝั่งเขาฝั่งนู้นไม่ใช่
ไม่ได้ ทั้งหมดเลยฝั่งนู้นด้วยแล้วตามแนวเนี้ย ป่าเนี่ยไม่ให้ไฟไหม้โอ้โหแต่กับไหม้บรรลัย พวกเดิน บุรีชิโอมูลขนาดเนี้ย
เออ
เดินดูไปสัก ทีสองทีกับติดดีแล้วโยน มีนาเมษามันก็ลุกก็ดู ตามตับมันไม่หวัดไหว ผมผมเมา จากสามแยก ไอ้ห้วยแห้งไปถึงห้วยปะเคาะ ถึงไร่ ป้าเองนะ
แล้วที่ว่ามีช้างงาอยู่อีก ตัวหนึ่ง
โอ้ยช้างงาไม่ตัวหลายตัวหลวงพ่อ
งาที่ว่ามันล้มไปแล้ว งาที่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเวลามันเดินขึ้นเขาเนี่ยมันจะเอางาไปพาดหลังตัวหนึ่งแล้วก็ให้ตัวหนึ่งจูงขึ้นไปเคยเห็นไหม
เอ๊ไม่เคยเห็นหลวงพ่อตัวนั้น
ตัวนั้นไม่เคยเห็น
ผมเห็นไอ้ ไอ้งาปีงาไม่ยาวเท่าไหร่ เจ็ดแปดสิบเซน นั่นผมเรียกไอ้ตาปลาดุกตามันโคนแล้วมันดุจริงๆด้วยตามันคว่ำ
มันมันไม่ใช่ตัวงาข้างเดียวเดี๋ยวนี้เลย
ๆเฮ้ยไม่ใช่เอก
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไม่ใช่งาคู่ ใหญ่
มันก็งาคู่อ๋อไอ้นี่งาเล็ก
งางี้เลย
ไอ้นี่งาหวายไอ้ตัวที่งาหักไปครึ่งหนึ่งเหลือข้าง
โอ้ย
ข้างครึ่งเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มาแทงบ้านอีนก
<laughs>
ได้ได้ส่งบ้านเกาวิตีอ่ะ
อืมอืม
ไอ้นั่นกับไอ้นั่น มันไปไล่บ้านตะนงแล้วตะนงไล่ตะนงหนักติ๊กยิง เดินมาบ้านไอ้สงไอ้สงก็ไปฉายไม่สว่างเดินตามทาง ไอ้สงก็หยิบก้อนหินเดี๋ยวก็ ไปฉายรีบรีบเคลี้ยงดิ เคลี้ยงเป็นดกนู่นรถมา
ไม่เป็นแบบไหนครับ
อืมอืมใช่
ทางสองเล่นนี่มันเจอดิสนุก เตะเล่น
วางตรงนี้อ่ะทีทีเดียว
สนุกมันมันเตะอะ เตะห่างจริงดังตุ้งตังตุ้งตัง
เนี่ยรอยมันสี่ไว้
เอาทำยังไงแอะแอะแอะเลยนะแม่งมันสนุกมันนะ
ดูที่ ถึงตุ่มแล้วนะ สูงกว่าหลวงตาตั้งเยอะนี่ตุ่มล่างเนี่ยรอยดิน
วางเส้นธาตุปลาลูก เราจะขึ้นมา มันมันก็เอามาค่อยขึ้นมาแล้วเดินขึ้นมา
มันอยู่นี่สองคืนแล้วเนี่ย สองครั้งแต่คืน คืนก่อนเงียบเออ
อืมมันไปไม่จริง
มาแอบอยู่นี่เนี่ยเสียงห้องเสียงค้างก็ไม่ได้ยินด้วยนะ เพราะจะไปได้ยินนี่มันอยู่ในข้างล่าง
ประมาณนะร้อยห้าร้อยยังไม่ได้ปลูก มันเล่นไรเลยผมไม่ได้ทำเลย
นี่เป็นหน้าผานี่บอก
ไม่จ่ายตังค์เลย
เป็นหุบ
ที่แรกทำกระต๊อบน้อยๆไว้นี่
เนี่ยลองน้ำไว้ทางทาง
มาแล้ว ถ่ายถ่ายตามไฟก็เลย
ไปอยู่ใกล้ๆพี่ก่อน กินเลยกินเลย กินเลย กินก่อนค่อยไป
มันเลี้ยวซ้ายไปนี้
เออกินก่อนค่อยไปกินก่อนค่อยไป มากินก่อนค่อยไป เออกินก่อนกินก่อนค่อยไป เออกินก้อนกินก้อนค่อยไปกินพอประมาณเด้ออย่ากินเยอะเดี๋ยวท้องอืด
ขึ้นมานี่เลยเห็นตาขาวๆ เนี่ยตาขาวๆเนี่ยบนเนี่ย
นะ
นี่ขึ้นมาเนี่ย
เออ กลับมาเลยอ่ะพอเราบอกให้กิน นะเรียกพวกมากินก่อนเดี๋ยวค่อยไป เออกินพอประมาณกินพอประมาณอย่ากินเยอะเดี๋ยวท้องอืด ไม่มีโรงพยาบาลเด้ในป่า มามากินก่อนค่อยไป กินพอประมาณ มามามากินกินกินพอประมาณกินพอประมาณ กินก่อนค่อยไป มามาไม่ต้องร้องไม่ต้องขู่กัน อย่าไปกินเยอะกินพอประมาณเดี๋ยวจะท้องอืดเข้าป่าเข้าดงไม่มีโรงพยาบาลเด้อ อ๋อ
หืม
คือว่าไงคอแคกคอแคก
เออเนี่ยจะไปดูไอ้ก๊อกแก๊กนี่แหละ
เออตัวมันจะเป็นไอ้ ลอยลังเนี่ย
ระวังจะออกข้างหลังนี่แหละ
เออก็นั่นแหละ <laughs> เสียงเหมือนคอแคกคอแคกอยู่แถวเนี้ย
นี่นี่ไง นี่
เออ นั่นเขาเข้ามากินไง นั่นที่ที่เดินเข้ามาด้วยกันหรอก ระวังไอ้คอแคกคอแคกเนี่ย ออกมาออกมากิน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 พอประมาณกินแล้วค่อยไป เออออกมาให้หมดแล้วนะ ออกมาให้หมดเลย เนี่ย พวกมันก็ยังอยู่ข้างในคุ้มนั่น
อืม โอ้โหมันแน่จะแน่จริงๆนะผมตามไปจนทั่วเลย
ไอ้รอยล้างอย่างเดียวเลย เนี่ย
จนไม่เจอก็เลยกะว่ายังไงก็ออกนี่นะไม่ยอม
บอกแล้วยังว่ายังไงวันนี้ต้องออกที่นี่อีกเหมือนเดิมยังว่า เพราะมันอยู่กับ
ผมทั้งวันวันนี้ ถ้าผมไม่จุดลูกบอลให้ยิ่งออกจากวันกว่านี้
อืม
จุดลูกบอลกลัวเขาไง
เออ
ตอนเช้าร้องใส่ผมอยู่ขนาดต้นไม้แห้งนี่เนาะ
<laughs>
เฮ้ยผมก็ทิ้ง <laughs> คุณจีผมวิ่งเลยแล้ว <laughs> ตอนเที่ยงมาเออเจ๊งมาด้วยเออยังอุ่นใจหน่อย พอมันร้อนเอ้ยมันร้อนอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เจ๊งจุดยิงลูกบอลยิงลูกสามลูกเออมันก็เงียบไป ร้องอีกทีก็เออห่างหน่อยเออทีนี้เอาปล่อยมัน ไอ้พวกที่ไม่กล้าออกมาก็ยังคึกคักคึกคักอยู่ข้างในเลย
อืม
กลัวไอ้ลอยหลังอย่างเดียวแหละ
ไม่ดุหรอกช้างคงนี้ คงนี้ไม่ดุหรอก
ไม่ดูไม่ดูคุยรู้เรื่องด้วยเนี่ยดูที่เขาไปแล้วนะเนี่ยเราเรียกกลับมาเขามาเนี่ย
อืม
พูดคุยรู้เรื่องพวกนี้ ผมเชื่อเลยว่าไม่ดุ อย่ากินเยอะเด้อกินพอประมาณเดี๋ยวจะท้องจะอืดเอาไม่มีโรงพยาบาลในป่า
<laughs> เออ อืม
ไทย ไอ
<laughs>
เอออย่างปีที่แล้วนี่ผมให้กินจริงๆ
อ่า
อ๋อถ้าอย่างเงี้ย
นี่กินมันจะเดินเลาะเลาะเลาะไปทางโน้นเลยดิ
เออมันจะกินไปนู่นไงมันเขาเพราะว่าเขามาทางนู้นใช่ป่ะ
อืม
เขามาทางนู้นเขาจะกินตามไปทางนู้นแหละ ไอ้พวกนั้นไม่ไม่กล้ามันเก่งคนอยู่
อืม นี่มันออกมาตั้งแต่กี่โมง
ก็บอกว่ามันอยู่นี่ทั้งวัน
เออผมเห็นแล้วตอนมันผมเดินลง
อ๋อพี่ออกมาเนี่ย
เออ
เพิ่งจะออกมานี่เอง
อ๋อ ถึงว่าออกมืดเลย
ออกมาก่อนหน้าที่เราจะมาถึงนี่ประมาณยี่สิบ
ผมเดินลงไปที่ห้วย ผมไปเจออยู่ในห้วยนู่นแล้วเมื่อ
ชั่วโมงนั้นแหละ
เมื่อตอนบ่ายสองบ่ายสาม
ตัวนี้มันเออตัวนี้มันตัวนี้มันออกมานี่ นี่นี่นี่ตัวนี้มันเดินออกมานี่ เฮ้ยอย่าไปทำกระต๊อบเด้อ
กลับลงไป
เออกลับนู่นกินไปใช้ชายป่านู่น นั่นจะออกไปทางแล้วอย่าไปทำกระต๊อบเขา เอาไว้กันฝน เออหลบไปหลบไปกลับไป
มันดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนมันมองไม่ชัด
ไอ้ไอ้ไอ้ลองตัวใหญ่อ่ะ เออไอ้นั่นกระต๊อบเขาอย่าไปทำของเขา
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ลงมาทางนี้ได้อยู่นะมองไม่ชัด
เออ
นะลงมาหน่อยมองไม่เห็น มองไม่ชัดเลย
เออลงมานี่ลงมานี่มองไม่เห็น
เออใครเป็นใครวะ
<laughs>
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนี่ย
เออ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
อย่าไปลื้อกัน เนี่ยก็เขาจะกินกลับทางเก่าไง
อืม
ที่ถ้าเราไม่ไม่มาดักหน้าเขาถ้าตามมาเรื่อยๆเขาก็จะไปเรื่อยๆ
อืม